สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงพัฒนาการและขั้นตอนการทำนวัตกรรมต้นกระแตไต่ไม้เทียมในแต่ละเวอร์ชันครับ ในเวอร์ชันเก่าเราได้ใช้นวัตกรรมมาร่วมปลูกกับต้นกล้วยไม้ครับ เราได้ส่งประกวดที่สมาคมวิทยาศาสตร์ที่ม.บูรพาในช่วงเดือนมีนา 2562 และได้รับรางวัลเหรียญเงินสาขากายภาพในระดับภาค และได้รับข้อเสนอในการพัฒนามามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเหง้าที่เวอร์ชันเก่าเราใช้ถุงเท้าในการขึ้นรูปเป็นเหง้าแล้วบรรจุวัสดุจากธรรมชาติลงไป ซึ่งเกิดปัญหาในเรื่องของการที่มันไม่ย่อยสลาย เราจึงพัฒนามาใช้แผ่นเส้นใยหญ้าในการขึ้นรูปเป็นเหง้าแทนครับ มีวิธีการทำดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะนำหญ้ามาปั่นรวมกับวุ้นน้ำหมัก แล้วขึ้นรูปเป็นแผ่น วิธีการเดียวกับการทำกระดาษสาครับ และนำมาตัดเย็บเป็นรูปเหง้าของต้นกระแตไต่ไม้ครับ ในเรื่องของใบกาบเวอร์ชันเก่า เราใช้กาบหมากในการทำแต่ก็พบปัญหาเดียวกันกับเหง้า เราจึงใช้วิธีการทำเดียวกับการทำเหง้าในเวอร์ชันใหม่ คือใช้แผ่นเส้นใยในการทำและต่อมาเราได้พัฒนาเพิ่มในเรื่องของหลักปล่อยน้ำเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเพาะปลูกมากขึ้นครับ การทำเสาหลักนะครับ เราจะนำไม้ไผ่มาเจาะรูตรงกลางลำแล้วนำมาประกอบกับต้นกระแตไต่ไม้ หลังจากนั้นเราเติมน้ำลงไปครับ และตำแหน่งของนวัตกรรมนะครับ ใบกาบอีกข้างหนึ่งจะต้องห่อหุ้มเสาหลักนะครับ และใบกาบอีกข้างหนึ่งจะต้องห่อหุ้มต้นกล้าไม้นะครับ ส่วนวิธีการใช้นวัตกรรมนะครับ เราจะขุดหลุมในระดับความลึกที่สามารถฝังตัวกระแตได้ครับ หลังจากนั้นเราจะนำนวัตกรรมและต้นกล้าไม้ลงพร้อมกันแล้วฝังกลบครับ หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำให้เต็มเสาหลักนะครับ ส่วนด้านประสิทธิภาพในการใช้นะครับ นวัตกรรมของเราสามารถดูแลต้นกล้าไม้ยางนาได้ถึง 6 สัปดาห์ครับ และสามารถลดการใช้น้ำได้ถึง 76.9% ครับ